อยู่ดอกเฮ็ดตามหลังลุงใหญ่นี่แหละแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วนี่ช่วงหนึ่งก็เฮ็ด เพาะกล้าหมากไม้ เพาะกล้าเบี้ยไม้ ก็คักเลยเพาะเบี้ยไว้เบี้ยนั่นเบี้ยนี่นะมาระยะหนึ่งก็เฮ็ด น้ำบาดนี่
อืม
แปรรูปอันนั้นแปรรูปอันนี้แปรรูปสมุนไพรแปรรูปหมักเมาเฮ็ดไหว้หมักเมาเฮ็ดเหล้าหมักเมาโอ้เมากันกึบคือกัน <laughs> เป็นยุคเป็นยุคมานะครับ บาดนี้ล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาล่ะ เศร้าเขาเศร้าเขาสวยเขาสวยเขาได้บาดนี้นะ คนตายก็ตายไปนำมาในรุ่นเก่านะเออรุ่นใหม่ก็ มากอ่ะศูนย์ก็หกขึ้นหกขึ้น ก็เลยมาถะมาคุยกันใหม่ว่า บางสองสามปีนี่ว่าพวกพวก พวกมีเรื่องกัญชามานี่แหละ ว่าเอ๊ะคันเฮาสิ สิปรับปรุงศูนย์แบบเฮ็ดใหม่นี่ เฮาสิเอาหยังไป ไปโฆษณาหรือไปขายหรือไปเว้าแน่นี่ หรือว่าแนวใดแน่ที่มันสิแก้ ว่ามันตรงจุดกับปัญหาของซุมซุมไทเฮาแน่นี่ เห็นตรงกันครับว่า ศูนย์อินแปงนี่ก็สิปรับแนวว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนี่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไป ก็สิเฮ็ดเป็น ใส่ใส่เรื่องสุขภาพผมเว้านี่ก่อนโควิดมาได้ครับ อ่า ก่อนโควิดมาว่า ว่าสิเอาหยังเป็นเป็นจุดหลัก
เอาคนมา
ในแต่ละช่วงแต่ละหยังจังซี่นะครับ อ่า ก็ เบิ่งฮอดมื้อนี้นี่ก็เลยเข้าใจแหละครับว่า
เอาคนมา
สิเฮ็ดเป็นศูนย์สุขภาพ คือไว้ไว้เฮ็ดหยัง ไว้ปัวคนไว้ดูแลรักษาคนโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็น โรค เรื้อรังโรคมะเร็งนี่มันหลายอีหลีนะครับ แล้วบ้านนี้บ้านผมเองกับบ้านบัวนี่ก็เป็นบ้านที่ถูกจับ
มันเลยยังว่าให้หนูจับน้อยๆกันนะ
เรื่องกัญชาปปสเนี่ยขึ้นห่อไปตัดสุปี เออคันฮอดเดือนพฤศจิกาแล้วไปโลด เออแรงใหญ่ที่สุดในภูพานนี่ก็เป็นบ้านอันนี้ เออ ผมมามื้อนี้ก็มาขออาศัยความคุ้มครองนำหัวหน้าใหญ่ เป็นการมาแลกเปลี่ยนนะเว้ย เออกันพ่อยามใดก็ไปซอยมาเกียงเนี่ยเด้อลุงโย ที่ว่านี่แหละครับก็เลยว่าเอออยากเฮ็ดเป็นศูนย์สุขภาพเนาะ ก็ ทำที่เว้ากันว่าเปิด เป็นศูนย์ดูแลสุขภาพเนี่ยเปิดวังพ่วมสิบสองปีงานบุญอินแปงเนี่ยแหละครับ งานรำลึกถึงอาจารย์หยุดถึงผู้นำหลายๆคนที่เสียชีวิตนี่ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเชิญหมอมา แล้วก็เริ่มแจกกัญชาได้มื้อนั้นนะแจกน้ำมันอันนี้แหละนะครับแล้วก็แจกบามอันนี้เนาะ ก็ซอยกันแจกก็ได้หลายเติบอยู่
บ้ามบ่คนอันนี้เอิ้นว่าบ้ามบ่คน
เกียงเกียงก็จดอยู่ประมาณจัก สองสามร้อย คนอยู่เนาะคนมารักษา สองสาม หมื่นก็โอเคอยู่นะครับพี่น้องผมผมบ่ได้บอกว่ามัน มันดีวิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกกับน้องที่เป็นมะเร็งลำไส้บางอย่างนี่ก็บอกแต่ว่ามันก็บ่ธรรมดาสำหรับกัญชานะครับมันก็เป็นโตที่ผมคิดว่าคันมีในมือเฮาแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ง่ายๆนะครับโรคหยังโรคหยังก็ตามหรืออันนั้นอีหยังอีหยังก็ตามเนี่ยแต่ว่าคันมันซอยเรื่องนอนหลับได้กินข้าวแซ่บนี่มันสิเป็นหยังก็เป็นตัวแนวอื่นน่ะคนน่ะมันสิเป็นหยังก็เป็นแต่ว่ามื้อนั้นมันนอนหลับน่ะมื้อนี้มันกินพอกินข้าวได้เนี่ยผมว่าซ้ำนี่นี่มันก็ซอยได้หลายเติบแล้วผมยังบ่ได้ว่าบ่อยากบอกว่ามันเป็นสรรพคุณอันนั้นอันนี้จนเกินเกินซุมเฮาคิดนะครับผมผมก็คิดว่ามันมันอันนี้อยู่หลายหลายคนนี่เป็นเป็นเบาหวานความดันนี่อย่างไอ้ใหญ่ที่อยู่น้ำกันนี่นะครับพี่ใหญ่เนี่ยก็กินยาเบาหวานมาโดยตลอดหรือแม่ของไอ้วัดเนี่ยนะครับแฟนผมเนี่ยก็กินยาเบาหวานมาโดยตลอดตั้งแต่ตั้งแต่มีกัญชามานี่ก็ก็บ่ได้กินเลยเนาะก็มาใส่อันนี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งลุงจอยซุ้มเจ้าเนี่ยอาจารย์ปริยัติเนี่ยเพราะว่าพี่คิดว่าพี่น้องรู้จักดีอยู่แล้วทั้งทั้งนี้นะครับนามสกุลวงทิเบตเนี่ยนะครับอยู่เขาวงเนี่ยนะครับเพิ่นขึ้นไปอยู่เพิ่นก็เฮ็ดน้ำกันกับพวกผมเนี่ยนะครับแต่ก็เอากับไปเบาหวานนะครับเป็นสจแน่เป็นสมัครอันนั้นแน่อันนี้แน่เนี่ยสสแน่เนี่ยนะครับกินเหล้าเก่งแน่เครียดนะครับสุดท้ายกลายเป็นเบาหวานตาเนี่ยบวมเบิดครับมาพ้อกันย่ำได้นี่ตาจนบวมเพราะว่ามันขึ้นไตมันไตมันพังเบิดแหละเพราะว่ากินยามือละกรอบกินยาเป็นกินกินยาเป็นอาหารนะครับคันเป็นแบบนี้มันสิตายไปนานนะครับเพราะนั้นคันเป็นแบบนี้แล้วนี่บัดหลังจากที่มีกัญชาแล้วครับผัดบ่ได้ใส่ยาซุ่มนั่นผมละว่าคันใส่กัญชาแล้วนี่โอ้ยยาเบาหวานความดันนี่มันสิลดลงไปบ่แม่นน้อยได้พี่น้องเนาะแล้วก็ผมมาตรวจพี่น้องทั้งนี้นี่พี่น้องทั้งนี้ดีหลายคนนะครับแต่ว่าเป็นเคสที่เป็นญาติพี่น้องที่ที่ได้ตรวจก่อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีมีโรคเดียวกันที่เกี่ยวข้องกันอยู่นี่คือโรคเกี่ยวกับท้องนะครับอาจจะเป็นกระเพาะอาจจะเป็นลำไส้เป็นพื้นฐานเนาะอาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินแน่อาจจะเป็นเรื่องความเครียดแน่ย่ายว่าเป็นหนี้ธกสบ่ <laughs> ลูกหนี้ธกสก็เครียดเนาะผมผมเลยคิดว่าเออคันเฮามีมีหม่องโฮมกันแบบนี้เราดูแลกันแบบง่ายๆแบบซุมเฮานี่แบบลุงเฮ็ดนี่นะครับพ่ออยู่นี่แล้วก็มื้อรุ่นก็ให้ไอ้ซ่านหาหมอแพทย์แผนไทยมาแน่บ่แม่นหมอเถื่อนเด้อพวกผมพวกผมมันหมอเถื่อนได้ครับเนาะก็เอาเอามาเอาหมอเภสัชมาแน่หรือหรือสิเอาหมอแถวอนามัยมันก็มีอยู่นะครับรอพสตแล้วแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจสิมาเชื่อมกับไทเฮาแน่ล่ะก็มาพบปะกันเดือนละเทื่อพวกผมก็คาดหวังอยากเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็มาเฮ็ดเรื่องสุขภาพไปเอาไปใส่แล้วนี่ผมว่าซุมเจ้านี่ ใส่ไปผู้ละยศนี่ยายว่าใส่ผู้ละยศได้ยศไม่ยังมันคือสิคือกันคักแท้ มันบ่ได้คือกันเด้ ในห้างปฏิบัติอีหลีแล้วนี่เพราะนั้นแล้วนี่ซุมเจ้าอย่าพอไปเสือซุมข่อยซุมไอ้เกียงเว้าไอ้จันแว่นเว้านี่ซุมเจ้าเมื่อใส่ร่องเบิ่งซะก่อนบาดนี่บัดใส่ร่องเบิ่งแล้วนี่ร่างกายเจ้าของเนี่ยมันสิบอกเองว่า เออเฮาใส่สำนีพ่อเฮาใส่เครื่องยศพ่อเฮาแต้มเอาซื่อๆกับพ่อลางคนนี่แต้ม ป้าบอกว่าคันมันสิใส่ร้ายนี่เอ้ยโมเมนป้าผู้หนึงป้าป้าโทรศัพท์น่ะ
เฮง
เออยายแพงสุขภาพดีมากเลยครับยายแพงนี่แข็งแรงกว่าหมู่ทั้งหมดเลยนี่อยู่ที่นี่นะครับกรณีที่ผมตรวจนี่ยายแพงนี่แข็งแรงกว่าหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย
แปดทิศเลยได้น่ะ คนอื่นน่ะสมองเปิด เครียด ยายยายยายเสือสีเขียวนี่เออเออพัดลมเออไอ้ยังก็ลมมือลมพัดบางอย่างเนี่ยเป็นลมเนี่ยไปตรวจพ่ออ้าวเปิดหัวก็เปิดจริงๆนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับผมผมคิดว่าการดูแลขั้นพื้นฐานนี่นะครับ พี่น้อง รวมทั้งเรื่องการดูแลแบบสมัยใหม่แต่ว่า เพิ่นก็สิใส่สายแสงคีคีโมเนาะหมอสมัยใหม่น่ะคีโมสมัยใหม่สายแสงนี่ ก็ต้องมีผลกระทบ ลางคนกับผมโลนลางคนกับฮากลางคนกับนอนบ่หลับลางคนก็กินข้าวบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนี่ เฮาก็บ่ได้ปฏิเสธคันเฮาไปหาหมอไปคีโมมาแล้วนี่ แล้วมาใส่น้ำมันกัญชาพร้อมนี่ครับหรือมาต้มใบกัญชากินนี่มันสุดยอดเลยพี่น้องมันมันสมดุลพอดี กับร่างกายน่ะนะครับเฮาก็บ่ได้แม่นว่า คันแม่นแต่ก่อนนี่ เฮาไปเฮ็ดคีโมมานี่ พี่น้องผู้ผู้นั้นก็สิทุกข์ทรมานหลายนะครับกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับฮากอ้วกผมโลนอีหยังต่างๆเนี่ยครับแต่คันเฮามีกัญชาพร้อมนี่มันสิเฮ็ดให้ปัญหาหมองหั่นน่ะคอย บ่รุนแรงส่ำเก่ามันอาจสิบ่แม่นดอกครับว่ามัน มันบ่มีผลกระทบเลยแต่ว่ามันมีอยู่แต่ว่ามันมันก็สิบ่ บ่รุนแรงส่ำเก่านะครับเนาะก็ก็ผมผมก็เห็นด้วยกับลุงกับอาจารย์เกียงนะครับที่ที่เป็นคนหรือไอ้ซ่านนะครับที่พยายามผลักดันในเรื่องนี้นำกันนี่ก็มองว่า ขั้นแม่น เรื่องสุขภาพนี่แหละครับ สิเป็น โจทย์ในระยะให้ซุมเฮาโดยเฉพาะคนเฮ็ดเกษตรแบบซุมเฮาหรือเป็นแกนนำให้บ้านทำงานแบบซุมเฮานี่แบบลุงนี่นะครับก็อยู่ในวาระที่ เป็นผู้สูงอายุแล้วเสียส่วนใหญ่เนี่ยครับเพราะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยร่างกายมันก็ต้องเสื่อมโทรมลงไปผมเชื่อว่าขั้นสั้นเทนหนึ่งเนี่ยคันแม่นเฮาเฮ็ดเรื่องสวนเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยควรที่สิเอาแมทเข้ามาใส่ในเรื่องในระยะเวลาพศนี้นี่คือเรื่องสุขภาพครับ คันเฮาเฮ็ดเรื่องสุขภาพซอยกันไปน้ำพร้อมนี่โดยเฉพาะเรื่อง เอ่อ หางกระรอกที่เฮามีกันอยู่นี่ครับอย่างหน่อยมันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่ได้ มีช่องทางแล้วก็มี มีการดูแลรักษา บ่แม่นสิให้แต่หมอ หรือว่าการรักษาสมัยใหม่อย่างเดียวนี่นะครับ แล้วก็พัฒนาศูนย์สวนซุมเฮานี่นะครับ สวนแบบนี้แหละครับ เป็นสวนที่ดูแลสุขภาพกัน แล้วก็อาจสิหมอมาหรือซุมเฮานี่ใส่ไปแล้วผู้ละยศใส่ไปแล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วเป็นแบบไหน ลางคนอาจสิคาเบาหวานอาจสิยังปกติถ้าว่าปกตินี่มันอาจสิเป็นว่าต้องเพิ่มเป็นสองยศบ่ ลางมันอาจสิจังน้ำตาลจังสิลดหรือจังใดเนี่ยมันก็สิต้อง เฮ็ดน้ำกันไปแล้วก็ ไปสอบกันนะครับกลับเมื่อกลับมากับมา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 คุยกันลางคนกับคือยาแต่ละคนบ่ทอกันอยู่แล้วครับพี่น้อง ผมตรวจให้บางยานี่ลางคนก็ใส่บ่คือกันยังยังน้องที่เป็นมะเร็งขอโทษเนาะมะเร็งลำไส้ที่มาจากสารคาม ใส่ขวดหนึงก็ได้ครับ แต่ป้าทั้งเบิดนี่ซุ่มป้าที่พวกผมตรวจให้นี่ใส่ขวดหนึงบ่ได้เลยนะครับ คันใส่ขวดหนึงแล้วไปทั้งมะเร็งล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นโรคร้ายแรงซ้ำซ้ำน้องเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละคนมันสิใส่บ่ทอกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่ามื้อนี้นี่เป็นเรื่องที่ตั้งต้นที่ที่สำคัญ แล้วผมก็คือว่าคันมันเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่มันมันตอบโจทย์เรื่องสุขภาพแล้วก็มันก็เป็นเทรนด์ของโลกได้ครับเรื่องโควิด แล้วก็ประเทศไทยเฮาก็มีชื่อเสียงเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าอาหารการกินให้เฮาก็ดีนะครับ ต้มไก่ใส่ชาแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มียาสมุนไพรพวกซุมนี้นำนี่ผมผมแล้วว่า มันสิซอยซุมเฮาได้แล้วก็สวนแต่ละสวน หรือศูนย์แต่ละหม่อง หรือจุดเรียนรู้ก็แต่ละหม่องที่ที่เฮามีอยู่นำกันนี่คันเฮา คันเฮามีการพบปะกันแล้วพูดคุยกันเรื่องสุขภาพแล้วก็ตรวจสุขภาพไปนำ หาคนซุมเฮาเป็นหมอพื้นบ้านพร้อม หรือ หรือสิเป็นหมอเภสัชมาจากแพทย์แผนไทยหมองหันหมองนี้แน่นี่มาเพิ่มกันหรือ หรือหมอเจตหรือหมอปลาจังซี่นะครับ หมอปลาเนี่ยแฟนเพิ่นนี่ก็โอ้ดูแลเรื่องสุขภาพดีได้ครับนะผมผมผมเองก็เคยเคยใส่บริการกับน้องเพิ่นอยู่นะครับ ในช่วงลูกสาวผมป่วยอยู่ผู้ไม่ห้าวนี่นะครับ ก็ บอกแบบนี้แหละครับบอกสู่ฟังแบบนี้ว่า สิ่งที่พี่น้องเฮ็ดหรือเริ่มต้นหมองนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหม่อง สุดยอดแหละครับ แล้วก็เริ่มต้นหม่องที่เป็นหม่องสัญลักษณ์สำคัญคือ ลุงเนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเป็นไทย สัญลักษณ์แห่งความเป็นอิสระ สัญลักษณ์แห่งการพึ่งตัวเอง ลุงโยมีหม่องนี้อยู่แล้วนะครับ ผมมากะเพื่อมาอาศัยเล่าเกิด พวกผมเป็นอย่างพวกผมก็ที่ว่า <laughs> ลูก เบิ่งขามไปทั้งผู้ทั้งผู้บอกเนี่ยเด้อดูแลซอยซุปก่อยแน่นะครับเออเนาะกับประมาณประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็คิดว่าไทเฮากะ ได้แนวไปหลายแนวเนาะ อันนี้นี่ยศจักยศก็ครับ